สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้รับชมและจับจองกันนะคะ คันนี้มาด้วยราคาหลักหมื่นเท่านั้นค่ะทุกท่าน สามารถนำไปใช้งานวิ่งกันได้ปกตินะคะ ราคามิตรภาพ 98,000 บาทค่ะ ราคาเงินสดนะคะ รถกระบะ Ford Ranger ปี 09 ค่ะ ติดฟิล์มแล้วนะคะ เรียบร้อยตลอดทั้งคันค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็นค่ะ ราคาถูกด้วยนะคะ ดอกยางยังดีค่ะทุกท่านสีสันรอบคันก็สวยงามตามรูปเลยนะคะ แคปเปิดได้กว้างๆค่ะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ขึ้นลงสะดวกใช้งานได้สบายสนใจสามารถจับจองกันได้นะคะ ติดต่อผู้ขายเพื่อนัดดูรถทดลองขับ ติดต่อสายตรงได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้าและไปดูตัวรถนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ